ถือว่ามื้อนี้เราสิไปกินเหล้าอยู่เถียงสมาคมคนมักเมาเนาะ สมาคมคนขี้เหล้าเอาไหมพี่น้องเอ้ย
อันนี้สมน้ำหนักกันเนี่ย
นี่โอ้
เคยว่าพ่อหลุดจิ้วน้ำก็ไม่คิด
แต่ว่าอาหารของแกมันก็เป็นไข่นำแหละมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินปลาแหละ
ลบคนไหนเขาไปเยี่ยวไปเยี่ยว
เดี๋ยวมากินกับอ่าทีมงานสมาคมคนมักเมาเนาะ
แกไม่
แต่ว่าสหพันธ์คนมักเมาก็แม่นนี่คือประธาน
กินอะโจ้ฮะ
ประธานชมรมคนมักเมา
จะมี
เจโดดในเมื่อเย็นเจโดดเจโดด
ไอ้คนกินยาสละ
ฮะ
เจโดดแนมกล้องเนี่ย
ยกมือขึ้นไหมล่ะ
เออเออกินอะโจ้ก่อน
โอ้ยคนซอยกันคนซอยกับบ่เป็นตาบ่เป็นตาอยาก
เอาแล้ว
มันเลยมากินอะโจ้ มาอะโจ้
เนี่ยเบิ่งแขวขึ้นมาเป็น <laughs> กูยอมมึงซื้อได้ดอนมึงจะเขียนกูได้โอ้ตายละ
จะได้ดอนบ่ซอยกินจะได้เนาะ
ไปตะกินอยู่เนี่ยนี่เนาะเนี่ยก็ยาใต้ก็ใต้มื้อนี้
เออสมองแต่มันกิน
โบ
เนี่ย
ไร
แขวแขวนางดอนมันเห็นคุยหลายมันจนเวิร์กแขว
รับพักใหม่แล้วเนาะ
เนี่ยบางคนซอยกับคนยินเนี่ยโอ้
แขวอมคุย
ดู
โห
ดอน ไปเราถือมีดอ่ะแทงทะลุหัวใจนะ
เสียงหัวขึ้นมาเป็นพายุเขาจีน
แขวอมคุยมันร้องเลย
มันแทงจะทะลุหัวใจแล้วแบบไอ้ที่ไทยว่า
เอาเคียงเอาเคียงพี่เอาเคียงมาซอยอยู่นะ
โอ้โห
มีดได้นี่ที่แทงทะลุหัวใจ
เออมาพี่มาพี่
เอาเคียงมาซอยอยู่พี่มาซอยอยู่พี่ให้เพิ่นอันนี้นี่
ดอน ดอนย่อพี่ดอน
บอกบอกว่าก็ได้สิไปทายเอาเอง
อะไรอีดอน เอออีดอนมันหายจะเลย
มันก็เฮ็ดมันตะกินอยู่ได้เห็นว่าบอกกับบาเวทมันหลาย
ผมยืงนี่
เห็นว่าสิมันก็หน้าตามันก็พอใช้ได้อยู่ว่าแนมกล้องหน่อยติ
ไอ้ที่ไทยยอ อีดอน
เงยหน้าแนมกล้องเบิ่ง
ไปแวะใส่จะบักเตะฮะเออบ่ดอน
แนมกล้อง
มันคือไอ้ไหนมึงแรงกว่าไอ้เตะอ่ะผมยืงมันอยู่เตะที่ใจกูผมคืออยู่มัน
เขาย่องลายปะ
เขาหยอกคน
คนซอยกันโอ้เป็นตะกิน
ไอ้เตะหันขี่
ข้างหมอ
ขนาดเนาะ
รถเพิ่นหันย่างเนาะ
ไหมข้างหมอไหมเอาเอาข้างหมอขึ้นแล้วก็อุ่นอีกเอาตักมาเท่านั้นหน่อยเท่าหน่อย
เอ้า มือซอย
ย่างแล้วกะ
อุ่นเดียวมันเนาะ
แล้วบ่เอาเพิ่นเพิ่นว่ะเพิ่นเล่นน้ำก้นมัน
เจดอนว่าซั่นโอ้
เดี๋ยวว่า ทานเตะบ่อีดอนขึ้นโอ้เสียแล้วจ้ะ
ถือว่าวงการเมาถือว่าบ่มีมือว่างมือแล้วก็เมา
ไอ้ที่แรกก็ยอว่า จะไปแวะปลาอยู่ไสมอนี่ก็เหือแตก
บักทีหน้าไม่ใช่บักทีหน้า
วัวแล้วจ้ะ
มื้อเย็นนี่ก็เย็นบ่เช้ามื้อเย็นคนแขนเพิ่นนี่คิดว่าป้ามากระโพะ
น้ำเราบ่ดอน
แกออกในตีผู้บ่าวได้สิอยาก
โบเขาให้หมักคน
แน่นั่นบ่
เขาเลียอีก
โอ้
เลียคือเลียของเขาอีก
โม
เขา
ท่า
เขียนเห็น
โอ้ย
เห็นเบิด
มาเป็นตะกินข้าวบ่แซ่บแท้ดิเอ้า
โอ้ลงบานี่
แม่พอสิพา
ลงบานี่
หมอตกมาบ่วงหายเด้อ
เออ อ้าว
พวงมาดำนะอันนี้
ต้มใส่แก้วเพียคมๆว่าซั่น
เสียบ่วง บ่เห็นแต่พอบ่วงเดี๋ยวปากกามันจะไปใส่
นี่
กระตาตัวนั้นเดียวโอ้
มันก็เบิดเท่านั้นแหละ
บ่วงมันก็ลายเลย
ลายลากบ่ตีแล้วโอ้
เออมาจุ่มสิเนี่ยน้องมันตายปะเนี่ย
เออสิยันสิหาสื่ออะไร
โอ้ยพอมึงน้องปฏิญาณนั่นน่ะนั่นนี่โอ้
เสือโควิด
ใส่ใส่
ย่านแต่ว่ามาหากูเหรอ
อีหละนี่จะอะไร
อืม
ที่ตั้งอีดอน
ม้วนผักเข้าไป
โอเคแม่นครับ
กินนะประหยัดกินนะสำเนียงเลยเอาประหยัด
ไม่หนึ่งที
เอาน้ำ
โอ้แซ่บวะ
เอาน้ำมา
แซ่บวะ
มันเต็ม
โอ้ได้เรื่องเนาะ
ในเรื่อง
เออใครกลัวดูนมไม่ห่างเนาะ
มันจะบ่แล้ว
ต่างกันบ่ต่างกันบ่
เออจะเราได้
ได้มีนมยังไงคือเขา
เห็นหน้าเดี๋ยวซีเดี๋ยวเราไปเห็นหน้าเด้อ
เจโดด
เราหลายคน
ไม่มาพูดด้วยออกสอง
ตะกี้จะคือจะเป็นสาวชายในหมู่บ้านเนาะเจโดดเนาะ
เห็นสารพัด
เห็นสารวันนี่นะ
ยังติดไว้
มึงโค้ง
บ่บ่าวนาได้บ่ฮู้เจโดดหรือว่าเสย
อยู่มึงโค้งมึงกับจังมึงจะโอ้โหแม่นอยู่เพลงสารพัด ไปกินเบียร์
ไปเฮ็ดจะได
เขาก็งงเอาผู้ใดจังมึงจักบอกเจ้ากับข่อยนะอยู่
เออ
โอ้ย
ใจ
ก็งวยนึกตายเจ้ากับข่อยมึงจักบอกอยู่หานเนอะจักแล้วอ่ะมันหลายโค้ย
โอ้มันหลาย
หลายโค้ยตอกด่าคน
เอาเลยที่เราบ้านจะแค่ไรก่อนบ่
ไปเบิ่งมากคือเทพิทักษ์
นี่นะอยู่มึงโค้ง
เนี่ยก็หัวก็เทพิทักษ์
หัวหน้าบ้านจ้ะ
มันโค้งเรานี่แหละ
จะคือบอกหนู
เว้าเอาเฮ็ดเอาบ่อยากให้ม่วนบ่รู้ว่าแนวใด
เว้านุ่งๆทั้งเนื้อ
เว้าคือเวียงคือหยัง
แม่น
ปัญหาจะอยู่นี่
หือ
ปากก็อยู่นี่
กับโตกับใจก็ยังทัน
จะเว้าคือแท่งเนื้อผู้จีโด
ต่อทำไมเนาะ
โอ้ยคนมึงโค้ง
กับโตกับใจก็ยังทันนะครับจะกลับมาเป็นคนดีก็ยังทันอยู่ กลับเป็นคนตัดผมออกได้ดีนี่เอาเมียได้เซยเดี๋ยวนี้ เคยเคยเคยอยู่ว่าโอ้ยอกหักนี่
ตัดผมแล้วก็ได้ผัวคือเก่าเลยอยู่
จะเบิ่งเวลากระเทยได้ดูคือลายสั่น
เป็นกระเทยหัวโปกเป็นคือเจ้าแหละเขา
ว่าหมายว่ามีมีบ่มีบ่โมเจ้าแบบว่ากลับมาเป็นผู้ชายเคยมีบ่
มีแต่เขากันแต่เขาเอากันคือเก่า
เอากับผู้บ่าวคือเก่า
อืมอืมเอาผู้ชายกับผู้ชายเอากันคือเก่า
เจ้าก็ยังมีความหวังอยู่บ่นี่
ไหนก็นี่นะ โอ้ยคนหัวเมื่อบ้านเมื่อบ้านเขา
กระตูเกี่ยว
ที่ว่า
โอ้ยังมีความหวังอยู่เนาะยังชาตินี้ยังหวังอยู่ว่าเรายังมีความหวังอยู่ว่าสิได้ผัวว่าซั่นมาลุ้นนำกันว่าเราสิได้หรือบ่หน้าได้ได้สิมาคบคนละอยากเห็นนี่คนคนนั้นเป็นตัวแบบใด
เออใจเย็นเนาะ
กระตัว
มือมือภาษามาเห็นเบิ่งแทนคอยคนเด้อ
แน่นอนแน่นอนหลายนี่ว่าดีกี่บ่ธรรมดา
วันเสาร์เจ้า
เนื้อลูกเพิ่นใช้เมียประสานหน้าตะตูเด้อ
แก่คอจะนี่ได้ผัวก่อน
ผู้ชายนี่
โอ้ยจออยู่
เด้อผัวก่อนเด้อผัวก่อนนั่งนี่เนี่ย
เซ็ตยอดเสียปิดปากบาด
เขาคอยงามกว่านี้เขาไม่ได้ซอจังหรอก
จะยังบ่จัก
คุยว่าท่านใช่ว่าที่บ้านคุยบ่ได้บ้านเนี่ย
นักแห้งแล้วไอ้น้อย
เออเจ้าหัวนี่
เจ็บบัวเลย
ไปเอาตู้ไปเอาตู้ไป
ปิดปากปิดปากบัดนี้
เอาตู้ไป
นางก็ใส่ผ้าปิดปากที่หน้าแล้วว่ามันไม่ติดโควิด
เอาออกแน่สะเบาหันเอาออกแน่
ขอยังกูนี้
ซัมเบาแม็กเอาซื่อๆใส่เลย
สาวพ่อนเบาแม่
มามามาพี่น้องมาบาดนี้
ตัวว่าหยัง
กินให้เบิ่งแน่จีโดดเอากินให้เบิ่งกินแซ่บๆเบิ่ง
ขึ้นมา
มันจะได้พ่อ
กินให้เบิ่งแซ่บๆเลยเบิ่ง
สาวพ่อนเบาแม็กบ่อยหน่อย
อืม
ในพัวเซยเก็บพ่อนตัวละ
อันนี้ไอ้นั่นไอ้เถ่าๆนั่น
เฒ่าๆบอกกระบาดก็ไหว
ไอ้เถ่าๆหัวงอกนะ
เห็นมาเฒ่าก็มันยัง
ก็คนไทย
กินกับว่าม่วนไปได้บ่แม่นแล้วเกียบสั่งกันเนาะ
สาวพ่อนเบาแม็ก
โอ้ยคนมักม่วน
น้ำเงิมบ่พัวน้ำเงิมบ่คนไทย
ก่อนน้ำงุ่ม
หัวยังทมชิมบ่หัน
พัวน้ำเงิม
ต้องถิ่มได้ขอซื้อใช่ป่ะราคา
ว่ามันมากินซอยจุหน้าเนาะ
เศษ กว่าบาท
มากินกับสมาคมคนมักเมา
เจ็บ
มันด่าคนหมิ่นมันด่าคนกิน
กินแล้วเขาเมื่อตู้เลยวะ
ง่ายมา
ไม่ใช่
นี่หมอ
ไม่ล่ะ
อ้าง
เอามาจับเลย
ตบเนี่ยหมดลายมัน
มาเดินมากินได้มันเป็นไข่หำนะสองหน่วยไข่หำสองหน่วย
เลย
ผมผมพี่น้องผม
มาเสียแรงมันดีป่ะฮะเฮ้ย
เกี่ยวเกี่ยวพี่
เดี๋ยวมันหูเฮ้ยบางอันนี้เบิ้งจมมันลงไปโยนให้หน้าก่อน
บ่ได้โชว์เจ้าจะดีจ้ะ
ให้มันจะหลับของกิน
เขาหยอก
บี้แท้เนาะนี่เนาะจะยินคอยร้ายด้วยคอยเนาะ
จะจะ
คุณว่าจำพี่น้องเบิ่ง
ขึ้นในกู
จะไปลักของกินนะ
นี่นี่พักบ้านเฮานี่
มากินซีนมาเด้อ
พักบ้านเฮานี่เห็นบ่พักบ้านเฮานี่
เกมหน่อยมันสื่อใจเหรอ
ครับ
อังเปาอังเปาคนตามมันเนี่ยอังเปา
พักบ้านเฮามันพักบ้านเพิ่น
อืม
มามามากินผักฮีหนีลอย
กินให้เบิ่งแน่เจโด
มากินผักมากินผักตบเด้อมักตบวันไหนมาตบวันนั้นโลด
กินเลยตัว
ตบตบ
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
ไปซื้อมาใหม่นี้นึง
โอ้งงโอ้
ดอนมาเอาไหมนี่เอานี่ดอน
มาพี่ก่อนพี่ก่อนกันเดียว
อีดอน
มันหลี
มาพี่มาพี่มาพี่
เอานี่อีกลีอีอันนี้นะ
แปด
นี่ปลีหยัง
ราคาแปด
มานี่
มีแต่คักคัก
คืออะไรเนี่ยราคาแปด
ดอนแควมึงไปถืออีก
แค่ถือโคยลายแล้วมันก็เวิร์ก
เดินผ่านอะไร
รักพันแหละนะ
แม่รัฐพันหันได้ดอน
เฮ้ยจะได้เกิดมันแม่
ห้าคุณท่านเนาะเอากระตุกคนที่ได้ถือเขาไปเลยโอ้บอกกระตุกตรงนั้น
เจโด
เฮ้ยสิได้ทากินเบียร์หรือว่ามาจะหน่อย
เจโด
สั่นซอง
หามาเดี๋ยวนี้
ป้าแล้ว
ตั้งแต่อันเป็นโสดมานี่ได้ได้เสื้อผู้บ่าวนี่จะคนตามเนี่ย
โอ้ยสี่ที่พี่ตกฮอตเหนือละ
แม่นบ่
โอ้ยหนังเบิร์ด
พวกไอ้เฮ็ดนั่นเป็นตาอยู่พวกแบบใดส่วนใหญ่พวกผู้เฒ่าก็เลยว่าเด็กหน่อยไปลูก
ตำรวจตำนาน ต้องยัง
เขาก็หานเห็ดเนาะ
เออ
น้ำเป็นอะไรนะเขาก็อยากเห็นคนงามเนาะ
ตำรวจได้มาก่อน
มันก็สิจึกสิจักจะบ่ได้เห็นเกิดออกมามันสิบ่ซ้ำ
โจรมานี่จะโดนเอา แต่มึงทันแล้วเสี่ยวจะโจรมานี่
ลืมลืมเอาอันนั้นมาตัดผมไปแล้วนะ
สะดอนมาว่ามากับทหารไอ้นี่แล้วว่ะบัดกูนี่ก็โจรมาที่หน้า
มันเกิดมาแม่มันแต่งงานก่อนยังไปดองอยู่อ่ะ มันมันมันจะถ่ายมา หักมันยังนุ่มกว่าข่อยว่า แถวข่อยก็ ฮะ
มึงเฮ็ดหยัง
เสือไปที่เดียว จะบอกลูกว่า
เขาเฮ็ดแบบใดเขาเฮ็ดทางหลังมือทางหน้า
เขาไปสี่เขาสิมาเพียงไกลนี่เขาได้สี่เขาจะมาเนาะ
บ่เขาเฮ็ดทางหลังมือทางหน้า
สี่ย้อนโคยจะมามันม่วนเด้มันมีแห้งยาวๆเอาคนเอามีแห้งมันเยอะ
แหงอย่างเดียว
เดี๋ยวพ่อเอาหรอก
ชา ต้มไก่กินได้นี่
เออ
เอามาจาก
ใครไม่รู้ว่ามันอะไร
เอามาจากโตจากไก่นะมามาต้มกินนี่ อยู่เมืองอันเมืองมาปีเขามาต้มไก่เขามาจาก
กันไปป่านะยังบ่ไหวเจ้าได้โดดได้ว่าอยู่
เขาว่าบ่จักว่าต้มกบต้มไก่ที่ใช้ว่า เอาจากมาสู่ ซึ่งซึ่งเหลืองเลยเว้ย